การเริ่มแรกเลยมันจะวูบตามันลืมไม่ขึ้นมันไม่เห็นไงมันคล้ายๆมันจะไปอย่างเงี้ย
คือไปซื้อกล้วยเฉยๆเหมือนแกสั่นแกก็บอกว่าแกโอเคแกแค่แบบว่าเหนื่อยพี่ผู้จัดการบอกว่าเนี่ยเอามาข้างในแบบว่าข้างในมันเย็นนะ
ตอนแรกหนูก็นึกว่าเป็นลมแดดลมอะไรธรรมดาเราก็ไม่ได้คิดแต่ถามว่าตอนนั้นป้าเก่งแรงไหมแรงนะ
ป้าตัวเก่งมากก็อาการยังไม่ดีขึ้นเลยพอดีมีลูกค้าแกมีรถกระบะก็เลยเข้าไปขอความช่วยเหลือแกให้พาป้าไปหาหมอ
เพิ่งมารู้ว่าหมอเขาก็แจ้งกับลูกสาวป้าว่าถ้าป้าน่ะมาช้ากว่านี้ก็อาจจะเสียชีวิตได้
หมอบอกถ้าเกิดป้าไปช้าอีกนิดเดียวป้าก็ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว
ความรู้สึกที่ว่าเราต้องช่วยถ้าครอบครัวเราเป็นไม่มีใครช่วยเราก็เสียใจเจอใครที่เราช่วยได้เราก็ต้องช่วย
คือตอนที่ผสมพยาบาลป้าก็จะว่ากล้วยกล้วยอะไรเหมือนกล้วยไหมแกก็ยังห่วงร้านพวกหนูก็สลับกันมาดูมีลูกค้ามาซื้อขายได้ไปประมาณ2ชุดอะค่ะ
นี่แหละลูกชายป้า <laughs> โอ้ก็ดีกับแม่เขาบอกเขาดูแลเขาช่วยแม่ทุกอย่างเลยเจอที่ไหนเขาก็ทักทายเราไง
เหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันอะเราช่วยเหลือกัน
ขอบคุณนะคะที่ช่วยป้าไปวันนั้น
พอปั้งเข้าไปก็ไม่รู้แล้วอะไรเป็นอะไรแล้วไปเอารู้สึกเอาโรงพยาบาลนั้นตื่นมาประมาณทุ่มกว่าๆนะขึ้นเตียงผ่าขาเลยครับ
ก็ชนจากตรงนั้นลากมาอยู่ตรงนี้ก็เลยวิ่งกลับไปหาผู้จัดการให้ผู้จัดการออกมา
ไปปิดแผลเช็ดแผลเพราะว่าเลือดเยอะมากตอนนั้นแล้วก็รอกู้ภัยมา
ลูกชายมาบอกเซเว่นแล้วก็มาช่วยปั๊มตรงใจอะไรผมก็ไม่รู้เราก็เลยบอกว่าขอบคุณมากที่มีใจเมตตาช่วยพ่อก็บอกพูดนี้เนี่ย
ตอนแรกก็ยืนสั่นกับน้องเพราะว่าเราเห็นแผลช่วยแกได้ก็ดีใจแล้วก็ตัวเองก็หายกลัวเลือด
คือหนูทำงานมา10 ปีเนี่ยเคสอุบัติเหตุเยอะมากก็นับไม่ถ้วนเหมือนกันถึงแม้จะไม่ใช่ญาติพี่น้องได้ช่วยเหลือเบื้องต้นที่เราทำได้เพราะชีวิตคนคนหนึ่งมันสำคัญมาก
ขอบพระคุณครับกรุณาช่วยผมครับ
ลูกค้าค่ะได้สั่ง Delivery ไปถึงก็คือโทรหาลูกค้าจ้ะแล้วก็แจ้งว่าสินค้ามาส่งแล้ว
เหมือนหายใจไม่ทั่วท้องไงหายใจไม่ทันตันปุ๊บหายใจทางปากพอสูดเข้าไปปุ๊บมันแห้งคราวนี้ตกใจไงเพราะว่าชีวิตก็ไม่เคยเจอแบบ
ลูกค้าได้รับสายและพูดว่าช่วยด้วยแขนเขาเกร็งมากเท้าเย็นมากแล้วอะค่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งเข้ามาแล้วเราก็ไม่รู้ตัวเองหรอกเท้ามันหงิกมันงอไปหมดเลยอะบอกเต้ฉันหายใจไม่ออกอะ
บีบหัวใจหนูมากเลยหนูจ้องตาเขาแต่เหมือนกับเขาลืมตาไม่ขึ้นเรียกเขาให้เขากลับมาทั้งน้ำเสียงทั้งอะไรของหนูที่หนูมีอยู่ตรงหน้าเขาหมดแล้วอะค่ะ
เขาบอกว่าคนไข้หอบแล้วก็หายใจไม่ออกเนี้ยค่ะเหมือนจะชักเกร็ง
ตอนที่เข้าไปถึงก็เห็นน้องของเซเว่นคอยจับมืออยู่ก็ชื่นชมกับน้องเขานะครับที่มีไหวพริบถ้าเกิดสมองขาดออกซิเจนคนไข้ก็จะหยุดหายใจ
คอยพักคุ้มครองพี่นะ ถึงมือหมอแล้วค่ะพี่
ต้องขอบคุณมากๆเลยมันเหมือนความรู้สึกที่แบบมันใช้มือจับไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในใจพี่
วันนั้นมาซื้อข้าวมาให้แม่ แล้วก็เลยไปเซเว่นนะคะ ก็ไม่ได้รู้ว่าทองมันหล่นหายหรอก ตกกระใจร้องไห้เลยค่ะ แฟนให้มาพาเป็นตอนแต่งงานอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันมีคุณค่าทางใจมากค่ะ
วันนั้นมาจอดรถตรงนี้เลย เจอตรงประมาณตรงนี้ค่ะ เป็นเส้นเลยแล้วก็มีพระด้วย คือแบบเวลาของเราหายเราก็อยากได้คืนนะ
หนูเลยว่าเดี๋ยวลูกค้ามาตามหารีกล้องดูก่อนว่าเป็นลูกค้าผู้หญิงผู้ชายช่วงเวลาไหนที่ทำหล่น
ถ้าไม่ได้เขาแย่เลยอะนิสัยดีน้องคนนี้และดีนะที่น้องเจนเขาเห็นกอดน้องเจนเลยอะขอบคุณมากๆนะคะ
พวกเราชาว CPALL ปรารถนารอยยิ้มจากลูกค้า ด้วยทีมงานที่มีความสุขทำงานด้วยหัวใจ พร้อมเป็นที่พึ่งเคียงข้างสังคมและชุมชน เป็นวัฒนธรรมองค์กรที่เรายึดมั่นและภาคภูมิใจ CPALL ร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้ทุกคน